สวัสดีจ้า วันนี้ป้าเภามาซื้อไก่ย่างนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งปีกไก่นะคะ ปีกใหญ่ และนี่ค่ะ ไก่กระดูกนะคะ <laughs> ไม้10 บาทนะคะ ป้าเภาชอบกินค่ะ ชอบแทะกระดูกมันนะคะ เนื้อจะไม่ค่อยซื้อหรอกค่ะ ส่วนมากจะมาซื้อแบบนี้นะคะ บางทีก็เอาไปแกล้มกับส้มตำค่ะ อย่างสองไม้นี้ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ แล้วร้อนจากเตาเลยนะคะ เห็นแบบนี้ขายดีมากๆเลยล่ะค่ะ